สวัสดีครับเจ้าหนุ่มครับวันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ ก่อนอื่นนะวันนี้เรามีอีเวนต์สำคัญตอน สองทุ่มสามสิบ นะครับก็อีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงกับสิบนาที นะครับก็ มันเป็นตัวเลขเกี่ยวกับ Empire State Manufacturing Index นะครับก็ Impact เนี่ยเป็นระดับกลางนะ นะครับในช่วงเวลาเดียวกันมีตัวเลขมาจากสกุลดอลลาร์แคนาดาด้วยนะครับถ้ามันจะมีผลเข้าไปใน ยู เอส ดี เนี่ยค่ามันต้อง สูงนะครับหรือ ต่ำมากๆนะ นะครับต่ำกว่าคาดมากๆเนี่ยมันก็จะมีผลเข้าไปใน ยู เอส ดี ได้บ้างนะครับแต่ถ้า ค่าไม่ชัดเจนนะครับเราจะให้น้ำหนักตัว ยู เอส ดี เป็นหลักก่อน นะครับทีนี้ตัวเลขคาดการณ์คาดการณ์ไว้ที่ลบ หนึ่งจุดเก้า นะครับถ้ามันจะเป็นบวกกับดอลลาร์เนี่ยตัวเลขมันควรติดลบน้อยกว่านี้นะครับอาจจะเป็นลบ หนึ่งจุดแปด นะครับหรือ น้อยกว่านั้นนะครับก็จะมองเป็นบวกดอลลาร์นะแต่ว่าถ้าตัวเลขออกมาลบมากกว่า หนึ่งจุดเก้า เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลบกับดอลลาร์แทน นะครับทีนี้เราเทรด ทองคำนะครับเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับถ้าตัวเลขอันนี้บอกเราได้ว่ามันเป็นบวกกับดอลลาร์ มันก็จะกลายเป็นลบกับ XAU นะครับหรือ ถ้ามันเป็นลบกับดอลลาร์มันก็จะเป็นบวก XAU นะครับทีนี้มันก็จะเกิดในช่วง ไม่กี่นาทีนะครับอาจจะประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีแค่นั้นเองนะเมื่อมันสะท้อนไปในราคามันจบเนี่ยนะครับมันก็จะไปสะท้อนตัว แนวโน้มหลักนะครับหรือไปซ้อนข่าวถัดไปนะครับซึ่งจะมาตอน สี่ทุ่มแล้วก็สี่ทุ่มยี่สิบตามลำดับนะ นะครับทีนี้เดี๋ยวถ้ามองอะไรออกเมื่อมีตัวเลขพวกนี้ออกอัปเดตกันทีละกันนะครับแต่ระหว่างนี้มันมีเวลาเป็นชั่วโมงนะครับ ก็อาจจะต้องดูเทคนิคก่อนนะครับ กลางวันนะครับสำหรับคนที่มองหน้า buy นะครับเรา buy มาจากกรอบ สองเก้าศูนย์สามศูนย์หนึ่ง นะครับถ้าไม่ถึงก็ใกล้ๆไว้นะครับคาดหวัง ที พี ว่า สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับตรงนี้มายังไงก็ เราวัดเทียบเป้าหมายมาจากเมื่อกลางวัน นะครับถ้า pattern มันน่าจะเป็นการยก high ยก low แบบนี้นะครับครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยก low ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอยู่นี่ครับ สองเก้าสองสอง โดยประมาณนะครับถ้ามันมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะวิ่งมาโซนนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ว่าล่าสุดมันอยู่ตรงไหน นะครับก็ไปดูที่ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับหลังจากนั้นบ่ายสองนะครับผมก็มองว่าแนวโน้มมันน่าจะยังพอไปได้นะ นะครับในขึ้นอาจจะมีย่อบ้างก็ ถ้าใครถือหน้าบายมาตอนกลางวันก็ยังพอถือทิศทางนี้ได้นะ นะครับทีนี้ตอนนี้เลยมัน สิบเก้า ยี่สิบสอง นาทีแล้วก็อัปเดตภาพล่าสุดแล้วกันนะครับ ภาพล่าสุดไปดูที่ เอ็ม ที ไฟว์ ครับก็ถ้าดูตรงนี้ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นทองคำใน time frame daily นะ นะครับ ถ้าดู daily เนี่ยลองตีกรอบนะครับ มีการฟอร์มตัวราคานะครับ แล้วยก high ยก low แล้วก็ new high ขึ้นมา วิ่งยาวๆมา สังเกตว่าที่วิ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันวิ่งมาไกลพอสมควรแล้วนะ นะครับที่ทางแบบนี้นะ นะครับ ที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยลองวัดฟิโบนัชชีวัดที่หนึ่งครับคร่าวๆก็คือต้องใช้ low นะ แล้วก็ใช้ high นะครับ แล้วก็วาง low ที่ยกนะครับ ถ้าดู เราเขียนอักษรไปแล้วมันซ้อนไปเนี่ยเอา ที่มันซ้อนออกก่อนนะครับ มันจะได้ไม่สับสน นะครับ เราเห็น low เห็น high เห็น low เห็น high นะครับ ตอนนี้มันวิ่งมาที่ทางนี้อยู่ นะครับ สังเกตว่าถ้าย้อนไปกับ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่วันทำการที่แล้วเนี่ยเขามีพักลงมานะครับ แต่ถ้าดูเนี่ยมันยังพักไม่มาก นะครับ ก็มีโอกาสที่จะยังกลับมาถึง กลับมา new high ได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ให้สังเกตในสำคัญก็คือ low นี้ไว้นะ นะครับ หรือ low ก่อนหน้าตรงนี้นะครับ น่าจะปัจจุบันที่สุดก็คือ low ตรงนี้ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ถ้าสัปดาห์นี้ไม่หลุดตรงนี้นะ มีโอกาสสูงมากเลยที่มันจะ new high ขึ้นมานะครับ แล้วก็วิ่งมาทาง สองพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นถ้าใครถือหน้า buy อยู่นะครับ ผมคิดว่า อาจจะยังพอถือได้นะ อาจจะยังพอถือได้นะครับ แล้วก็อัปเดตไปทีละวันละกันนะครับ ถ้าเราติดอยู่ข้างบนนะครับ อาจจะต้องหาจังหวะ buy เฉลี่ยขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่อยไปปิดรวบตอนที่มัน new high หรืออะไรก็ได้นะครับ นะครับ ก็คือว่า ดูแลแนวโน้มที่ทางขึ้นมันยังไปได้อยู่นะครับ นะครับ อันนี้ว่าว่าเป็นกรณีไปนะ ถ้าพอร์ตเราไม่ได้ตึงมากนะครับ อาจจะหาจังหวะ buy ขึ้นไป นะครับ แล้วก็พอพอร์ตรวมกลับมาฟ้าเราค่อยปิดรวบก็ได้ นะครับ หรือว่าคนไม่มีหน้าดีเลยครับ เราหาตำแหน่งเข้าใหม่ที่เราได้เปรียบดีกว่า นะครับ ทีนี้อันนี้คือภาพใหญ่นะ แนวโน้มก็ยังเป็น ยังมองว่ามันขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าในภาพรองมันอาจจะย่อได้บ้างนะครับ ตอนนี้มันอาจอยู่ในกรอบสะสมก็ได้ นะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเราพิจารณาในวันเนี่ยคนมองยังไง ก็อาจจะมองตั้งแต่ low นี้ขึ้นมานะ นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปซูมดูนะครับ ก็ไปดูที่ time frame เล็กกว่านั้นนะครับ เราดู day อยู่ก็ไปดูหลักชั่วโมงเลยนะครับ อาจจะเคลียร์หน้าจอก่อนก็ได้ครับ แล้วก็นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยน time frame ก็แนะนำว่า ให้ mark อย่างใดอย่างหนึ่งไว้นะครับ เช่น mark low ไว้หรือ mark high ไว้ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปดู time frame ที่เราพิจารณานะ ถ้าดู day อยู่ข้ามไปดูหนึ่งชั่วโมงหรือสามสิบ นะครับ ดูที่หนึ่งชั่วโมงก่อนก็ได้ครับ เราก็ซูมให้พอดีกับที่เรา mark เมื่อกี้นะ ก็ถ้าเราเห็นแบบเนี้ย เราจะพบว่าก่อนหน้านี้ที่เขาพักลงมา และมียก high ยก low นะครับ และก็ออกข้างนะ ตรงนี้เหมือนจะเป็น sideway up อยู่แต่ให้น้ำหนักอยู่นะว่า ถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้ เปลี่ยน ทำ low ใหม่ลงมาเรื่อยๆเนี่ย มันน่าจะเป็น sideway up ขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้เมื่อมันเขาผ่าน high ก่อนหน้ามาเนี่ยนะครับ test high ก่อนหน้า high ก่อนหน้าเนี่ย ถ้ามันผ่านอีกทีเนี่ย มันจะเป็น new high ไปเลยนะครับ มันจะเป็น all time high อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจริงๆมันความน่าจะเป็นมันเป็นไปได้นะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าดูนี่นะ แรงซื้อมันเยอะแล้วนะ นะก่อนหน้านี้ที่เขาย่อมาก็จริงไม่ new high ก็จริงแต่ มันซื้อมาเยอะพอซื้อเยอะเริ่มจะ buy เยอะนะ พอ buy เยอะเนี่ยขายลงมาก็เยอะเหมือนกันแต่ไม่ทำ low ใหม่ นะครับก็ แรงซื้อเหมือนชนะอยู่นะครับก็มีจะมีพยายามขึ้นมานะครับตรงเนี้ยดูแล้วแนวโน้มมันไม่ค่อยมีแรงก็จริงนะครับแต่ว่า ถ้าตราบใดที่แนวโน้มมันยังไม่เปลี่ยนกลับลงมาเนี่ย ถ้าเราไป sell เฉลี่ยมาเนี่ยบางทีเราจะโดนลากเอานะครับจริงๆอาจจะต้องเห็น pattern อะไรชัดๆเช่นคล้ายๆแบบนี้ นะครับถ้าเราไป sell ในส่วนพวกนี้มันยังมีโอกาสย่อได้บ้างแต่ถ้าตรงนี้แนวโน้มมันยังขึ้นอยู่เนี่ย นะครับถ้าใคร sell ไปแล้วหาจังหวะย่อเปลี่ยนมาก่อนนะคิดว่านะ นะครับทีนี้ถ้ามุมมองเราถูกนะครับคือ ถ้าเรามองว่ามันยังขึ้นอยู่เนี่ยนะครับ ถามว่าในระยะอันใกล้ๆเนี่ยนะครับสัปดาห์หรือ สัปดาห์หน้าเนี่ยมันน่าจะไปไหนได้นะครับคือถ้ากรณีที่มัน new high ใหม่นะครับหรือทำ all time high ครั้งใหม่ไปเนี่ยนะ ก็มีโอกาสจะขึ้นไปถึง สองพัน นะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บวกนะครับซึ่ง ถ้ามันเป็นสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับก็ มาตรงนี้นะ ห้าสิบสอง นะครับแต่ถ้ามันเกินร้อยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเขียนแบบนี้นะการยก high ยก low นะครับถ้าอย่างง่ายเราพิจารณาเฉพาะสามคลื่นหลัก นะครับเมื่อมียก low อยู่นะครับมีโอกาสที่จะ new high นะครับถ้าเป็น new high มันก็จะทำ high ถัดมานะครับ high ถัดมาเนี่ยโซนคาดหวังโซนแรกๆก็อยู่ประมาณสักห้าสิบสอง นะครับถ้าไกลกว่านั้นเป็น extension นะครับเป็นสัดส่วนขยายนะ ก็มีโอกาสมาถึงเก้า อ่า แปดสิบครับ สองเก้าแปดศูนย์นะครับหรือ ใกล้ๆ สามพัน นะ สองเก้าเก้าเก้า นะครับซึ่งมันขึ้นอยู่กับคลื่นย่อยด้วยนะครับแต่ทีนี้ ถ้าดูตรงนี้ผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่ไปไกลขนาดนั้นนะ อ่าคือในในภาพรองๆเนี่ยมันเหมือนแค่ยก high ยก low ตรงนี้นะ นะครับยก high ยก low อยู่ถ้าวิ่งไกลหน่อย อาจจะไปได้แถวประมาณสามสิบหกหรือสี่สิบสาม นะครับเดี๋ยวก็ถ้าใคร buy มาแล้วถือดูก่อนก็ได้นะครับ อ่าตรงนี้มันเวลามันขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะไปเจอทนต้านนะ แล้วอาจจะถอยมาก่อน แล้วค่อยไปใหม่แบบนี้ได้ครับ นะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่นะครับในสำคัญบริเวณที่มันเป็นโซนตีเส้นแนวทะแยงแบบนี้มา มันจะเป็นนัยสำคัญนะครับถ้าเอาฟิโบนัชชีไปวัดตาม pattern กราฟบางที โดยส่วนใหญ่มันจะไป match ตรงนั้นก่อนแล้วก็จะถอยมาก่อน นะครับฉะนั้นก็ถ้าเรา buy ถือต้นทุนดีๆอยู่ถือดูก่อนก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าเราจะไปไล่ราคาก็ไม่ควรนะเพราะว่า คือ ไอ้ราคาพวกเนี้ยมันเป็นราคาที่ทุกคนกำไรหมดแล้วนะครับเวลามันแรงขายมันจะถล่มลงมาเนี่ยมันจะลงเร็ว นะครับบางทีถ้าเรา overtrade มากๆเนี่ยพอร์ตเราจะไม่ไหวนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันมันน่าจะขึ้นได้อยู่แต่ ยังไงยังไงก็ไม่ควรไล่ราคา นะครับวันนี้ข่าวนะ อ่านะครับ ถ้าตามเวลา แปดสามศูนย์ นะครับ แล้วก็ สิบศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็มี เอฟ โอ เอ็ม ซี สิบยี่ศูนย์อ่าสิบ สิบสองศูนย์ นะนี่เป็น XAU นะครับ Time Frame เอช หนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าแนวโน้มมันจะเปลี่ยนเนี่ย มันควรหลุด หลุดตรงนี้มานะ นะครับ ถ้าหลุดโลตรงนี้นะครับ ที่ยกขึ้นไปเมื่อกลางวันเนี่ยนะครับ อันนี้อาจจะย่อลึก นะครับ อาจจะย่อลึกนะครับ แต่ถ้าหลุดตรงนี้ลงนะ นะมันมีมันมี step การมองอยู่ นะครับ อาจจะไม่ถูกทั้งหมดนะ แต่ว่าอ่านี่เป็นวิธีมองของผมนะ นะครับอ่าถ้าแนว ตำแหน่ง high สามเนี่ยมันดูลกไปเราก็จะขยับมานี้ครับ นะครับ อันนี้เราเขียนเป็นสัญลักษณ์ไว้เตือนความจำนะว่า อ่าโซนไหนที่มันเป็นโซนขยาย โซนไหนที่มันเป็นโซนแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมแคปไปก่อนนะครับ สองทุ่มสามสิบ มีข่าวแดงนะครับ นะครับ คนถือหน้าบายนะ ต่ำกว่านะครับสองเก้าศูนย์ห้านะครับ ถือดูก่อนได้ นะครับ คนจะบายเพิ่มนะครับ ใกล้ๆนะครับ สองเก้าศูนย์ห้าไว้นะครับ อ่า stop loss เนี่ย สองแปดเจ็ดห้า นะครับ ที พี ก็ อ่ามัน สองพัน เก้าร้อยนะครับยี่สิบ สองใช่ไหม นะครับในภาพใหญ่นะยี่สิบสองนะครับมีสามสิบ เดี๋ยวแอบดูของกลางวันนิดนึงครับอ่าคือเป้าหมายเดิมยังใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าเราไป buy ใหม่เนี่ยนะครับ เราอาจจะต้อง ที พี ต่ำกว่าคนที่ต้นทุนดีๆนิดนึง อ่าตรงนี้มันสองเก้าสองสองสามสองสามเก้านะ นะครับมีสามสองแล้วก็สามเก้า นะครับอ่าประมาณนี้นะ นะครับอีกคู่หนึ่งนะครับคริปโตนะครับอ่าตัว บี ที ซี คุณเนบอกว่ามีจุดเข้าบ้างไหมสนะไม่มีนะครับก็จริงๆผมคิดว่า buy limit ดีกว่านะ กรอบ เก้าหมื่น เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย พอได้ครับ stop loss เนี่ยลึกนิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่า ผมพยายามดูอยู่ว่ามันจะย่อให้หรือเปล่านะครับบางทีอาจจะย่อไม่ถึงบางทีอาจจะต้องรับใกล้ๆโซนที่เป็นไปได้นิดหนึ่งนะครับจริงๆรับลึกลึกกว่านั้นก็ได้ครับ แต่ว่าแผนก็คือว่า stop loss นี่ต้องมีนะคือถ้ามันหลุดแนวที่ผมว่าตรงนี้มา จะ buy เฉลี่ยก็ว่าอีกทีนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยพยายาม buy limit เลยแล้วกันนะ ถ้าแนวโน้มมันถูกต้องเนี่ยครับมันน่าจะขึ้นไปทาง แสนบวกได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องถือมากกว่าหนึ่งวันทำการนะ นะครับอันนี้ บี ซี นะครับ อ่าถ้างั้นก็ประมาณนี้นะครับไอเดียของ เอ็กซ์ เอ ยู นะครับ Bitcoin ภาคค่ำสวัสดีครับ